โอเคน่ะย้อยแล้วนั่น
อร่อยไหม
ย้อยแล้วย้อยแล้ว
ที่นอนสวยมาก
จ้า ย้อยแล้ว
อร่อยไหมน่ะ
ฉันว่าที่นั่งมันเริ่มแน่นแล้วนะ ตัวมันใหญ่ขึ้น
เต็มตูดเลย
อร่อยไหมลูกเอิงเอยเอิงเอยอาปากอ้ำ
ข้างบนข้างบนลูก อ่ะ เออ
โอ้ยเก่งมากแหวะ
แหวะแหวะออกมา
เก่งมากเลยเอิงเอยหม่ำแซลมอนกับไข่แดงกับข้าวกล้องบด
ชอบแหย่ลิ้น
ใช่ไหม ทำไมตัวเอียงเอียงเอาตัวตรงๆเร็ว เก่งมากเลย เก่งมากเลย กินแข่งกันนะทิพย์เร็ว
มัมมัมนะลูก
กินเหมือนกันเลย
อ้ำ อ้ำ
อ่า แหย่ลิ้นทำไมเออ นั่งตรงๆนี่ลูก ตรงตรง จะกินส้มตำเหรอ
เอิงเอย เอิงเอยนี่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 
<laughs> จะกินส้มตำเหรอ
ลูก
ทางนี้
นี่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 เร็ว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 
ยำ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 
อาปากหน่อย งาม
ไม่กลืน ไม่กลืน
มันฝืด